รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย คันนี้จะทำการตลาด พี่อยากจะโชว์ตรงที่ว่าคันนี้ข้อที่หนึ่งเป็นรถศูนย์จุดขายนะ แล้วก็อยากจะโชว์เนี่ยสภาพภายในที่เพิ่งเข้ามาเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงกันดี เอาให้ลูกค้าได้รู้เลยนะ แล้วเป็นหน้าเนี่ยเป็น แซด จี เครื่องเบนซินธรรมดาตัวท็อปเนี่ยเบาะมิกกี้เมาส์คือรถในสภาพแบบนี้หน้าหล่อแบบนี้และในราคาไม่แพงแบบเราอะล้านเก้าแปดแปดเนี่ยต้องบอกว่าแทบไม่มีนะ แล้วเรามีฟรี warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์โตโยต้าเนี่ย ให้กับลูกค้าเนี่ยคันนี้เอาไปเลยสามปี เนี่ย คันนี้ต้องบอกแบบนี้นะว่าใครอยากได้นะสุดยอดนะคือรถก็หาไม่ได้แล้วและที่สำคัญเรายังมีฟรี warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์โตโยต้านะคือตอนนี้ต้องเน้นย้ำเรื่องนี้นะสามปีนะคันนี้เข้าใจตรงกันนะเนี่ยแล้วราคาไม่เกินสองล้านอะลองไปดูลองไปดูคอนเทนต์นี้ว่าทำยังไงเนี่ยลองดูดิเบาะเนี่ยต้องไปจี้ให้เขาดูเลยนะว่าเฮ้ยเนี่ยเบาะเข้ามานี่สภาพไม่ได้ทำอะไรเลยนะแล้วต้องเน้นอีกอย่างหนึ่งนะรถของ Xhomecar คือเกรด A บวกเวลาเข้ามาไม่ได้เอารถซื้อมาต้องมาทำสีใหม่ต้องคันต้องมาเปลี่ยนหนังใหม่ทั้งคันให้ดูสภาพเบาะสดๆแบบเนี้ยเนาะไปดูเรื่องคอนเทนต์ตรงนี้ทำให้เอาเอาให้ปังเลยคือคันเนี้ยแค่ทำพี่เอ็กว่าลงก็ขายได้แล้วเนาะจี้จุดขายให้ดีรู้จุดขายที่มันมันเป็นคุณภาพของ Xhomecar เนาะทำตรงนี้เนาะ